วันนี้ค่ะก็มีปัญหาการลักลอบค้าสัตว์ป่าเนี่ยมีอัตราการที่เพิ่มมากขึ้นนะคะท่ามกลางข้อจำกัดในการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่อนข้างมากค่ะแม้จะจับผู้ต้องหาได้แต่ทราบไหมคะว่าสัตว์ป่าที่เป็นของกลางเนี่ยไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตในป่าใหญ่ได้อีกแล้วค่ะ
อืม ครับ
เรื่องนี้นะคะดิฉันได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์คุณหนูนาค่ะกัญจนาศิลปอาชาอดีตหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะเป็นหนึ่งในนักการเมืองผู้อยู่เบื้องหลังโครงการดีๆของกรมทรัพยากรเป็นพี่สาวคุณวราวุธนั่นเองนะคะแก้ปัญหาสัตว์ป่ามานานพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างไปรับชมกันค่ะ
อาครับ
สัตว์ป่าสัตว์บ้านไม่ว่าตัวใหญ่ตัวเล็กมีขาไม่มีขาบินได้อยู่บนบกในน้ำกัญจนารักหมดเลยแล้วก็ไม่ได้รักเฉยๆนะคะรักแบบ เป็นเรื่องเป็นราวมากนะคะ ถ้าดั้งเดิมเลยจริงๆก็คือตั้งแต่แพนด้าที่ชื่อหลินปิงนะคะ ตอนนั้นเนี่ยถ้าหนูจะจำได้เนี่ยตอนที่แม่หุ้ยกับพ่อช่วงแพนด้าสองตัวแรกที่เราได้มาจากจีนนะคะออกลูกในเมืองไทยชื่อหลินปิงแล้วตอนนั้นเนี่ยมันมีช่องของ True ช่องหนึ่งที่ออกไลฟ์หลินปิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพี่ก็ติด channel นี้มาตลอดหลินปิงเนี่ยก็เรียกว่าเป็น แรงบันดาลใจแรกให้มาใส่ใจเรื่องสัตว์พอจากหลินปิงมาก็มาสู่ช้างเลยนะคะช้างเนี่ยถามว่าทำไมมาเริ่มมาถัดจากแพนด้ามาช้าง เพราะว่าได้เคยดูสารคดีเรื่องหนึ่งนะคะเกี่ยวกับการไปช่วยเหลือช้างที่ถูกใช้งานจนกระทั่งแก่ชราแล้วก็สภาพทรุดโทรมมากให้เขาได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างไม่ต้องถูกใช้งานตลอดชีวิตอย่างที่เป็นมาก็รู้สึกประทับใจในภารกิจนี้นะคะ ตอนที่ เราได้ร่วมรัฐบาลแล้ว คือตั้งเป้าเลยตั้งขอกระทรวงนี้เพราะว่าดูแลกรมอุทยานซึ่งเกี่ยวข้องกับสัตว์ป่าโดยตรงเราจะได้ไม่ต้องบากหน้าไปอ้อนวอนใครอีกแล้วนะคะก็ก็ได้ดูแลสมใจมันก็เลยทำให้พลังตรงนี้มันเข้มแข็งยิ่งขึ้นแน่นอนว่าการช่วยเหลือด้วยส่วนตัวเนี่ยมีมาตลอดไม่ว่าจะได้ดูกระทรวงนี้หรือไม่ได้ดูนะคะอันนั้นน่ะเป็นส่วนที่ง่ายที่สุดเพราะว่ามีเงินก็ก็ใช้จ่ายไปนะคะแต่หลายเรื่องเนี่ยมันต้องใช้กฎระเบียบกฎหมายแล้วก็เจ้าหน้าที่ของภาครัฐนะนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยการที่ได้มาอยู่ตรงนี้มันช่วยตรงนี้อย่างมากทีเดียว เรื่องการต่อต้านการลักลอบค้าสัตว์ป่านะคะ ในยุคตั้งแต่วราวุธมาอยู่เนี่ยเราเน้นตรงนี้มากดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการจับกุมมากขึ้นนะคะเมื่อมีการจับกุมมากขึ้นผลที่ตามมาคืออะไรก็คือสัตว์ของกลางมากขึ้นนั่นคือภาระของกรมอุทยานเพราะว่าสัตว์เหล่านี้เนี่ยน้อยนักที่จะกลับคืนสู่ธรรมชาติได้นะคะอันไหนที่เราเอามาบริบาลแล้วแล้วคืนสู่ธรรมชาติได้อันนั้นเราก็ทำแต่หลายอย่างที่มันทำไม่ได้นะคะก็ก็เป็นกรมอุทยานก็ต้องดูแลไปตลอดอย่างเช่นถ้าจะตามข่าวก็น้องเสือเสือน้องขวัญนะคะหรือว่าอีกขิงข้าวโขงอีกสามตัวหรือว่าน้องช้างตุลานะคะเหล่านี้ล้วนแต่คืนสู่ธรรมชาติไม่ได้ทั้งนั้นแล้วที่น่าสงสารก็คือเอ่อแน่นอนว่าอย่างตุลาหรือว่าอย่างน้องขวัญเนี่ยก็มี เอฟ ซี เยอะนะคะแต่ทุกคนก็เริ่มจะตระหนักแล้วเพราะเราจะใช้อย่างน้องขวัญหรือตุลาเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่บอกว่า อย่าเห็นเขาแค่น่ารักแต่ให้เห็นเขาว่าเขาคือเหยื่อ นะคะการที่พวกจิตใจไม่ดีเนี่ยไปลักลอบพรากเขามาจากแม่หรืออะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่เกิดกับเขาเนี่ยก็คือเขาต้องอยู่ในกรงชั่วชีวิตนะคะ การจับกลุ่มพวกลักลอบค้าสัตว์ป่านะคะ แล้วก็ดู พยายามให้ศูนย์ต่างๆที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรมอุทยานถ้าจำไม่ผิดมี ยี่สิบเจ็ด ศูนย์นะคะให้เขาได้ มีการดูแลสัตว์เหล่านี้อย่าง ครบสวัสดิภาพของสัตว์ที่ควรจะมีอะค่ะที่อยู่ต้องถูกสุขลักษณะนะคะเพราะพี่เนี่ยจะเน้นคือจะต่อต้านการอยู่ในที่แคบของสัตว์ทั้งหลายเอาใจเขาใส่ใจเราเนาะคะอาหารต้องเพียงพออะไรประมาณนี้ค่ะถ้าที่ไหนอย่างตรงไหนเพิ่งรับ รับสัตว์ของกลางหรือสัตว์พลัดหลงมาอย่างเช่นล่าสุดก็ที่ ถ้าจำไม่ผิดปาตองที่แม่ฮ่องสอนก็มีลูกหมีที่ ช่วยมาจากขบวนการลักลอบเนี่ยสองตัวก็ต้องส่งนมขึ้นไปให้อะไรประมาณนี้ตรงไหนที่ต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินก็จะทำให้เอง ก็ต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าเราเน้นแต่เศรษฐกิจนะนะคะมันก็เราอาจจะเจริญแค่ในช่วงยุคเราอะถ้าเราไม่อีกตาหนึ่งเราไม่ไปมองสิ่งแวดล้อมเลยเนี่ยแล้วเรา มุ่งแต่ให้เศรษฐกิจเจริญในขณะเดียวกันไปทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะเราจะเหลืออะไรให้ลูกหลานคะเราจะส่งทอดแผ่นดินแบบไหนให้ลูกหลานเราถ้าเราใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายป่าทำลายทุกสิ่งทุกอย่างทำลายป่าก็คือทำลายระบบนิเวศทำลายที่อยู่ของสัตว์ป่ามันก็จะสูญสิ้นไม่ชั่วรุ่นเราก็อาจจะแค่รุ่นลูกเราแล้วต่อต่อต่อไปจากนั้นจะเหลืออะไรให้เขาเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยมันต้องควบคู่กันไปนะคะคือเศรษฐกิจเอาแค่พอเพียงพอไหมนะแต่ว่าเราสามารถอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดีได้คือถ้าเราเน้นแต่เศรษฐกิจบางทีเราทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วผลกระทบเนี่ยมันกลับมาถึงเรานะ
ค่ะก็ต้องบอกนะคะว่าพี่หนูนาเนี่ยเป็น
ครับ
Animal Lover ตัวจริงนะคะ
อืมตัวจริงใช่ ใช่ครับ
นอกจากสัตว์ป่าแล้วทราบไหมคะ ยังมีหมาจรแมวจรนะคะที่พี่นาเนี่ยนะคะก็เขาเรียกว่ามีการช่วยเหลือเป็นอยู่เบื้องหลังอยู่ด้วยนะคะ
อือฮึ อืม ครับ ครับ